สวัสดีครับ วันนี้ทางทีมงานสีลมจะแนะนำการใช้งานฟังก์ชันบันทึกเวลาเข้าออกงานอย่างง่ายสำหรับร้านค้านะครับ เริ่มต้นจากการไปตั้งค่าก่อนที่เมนูการตั้งค่า เลือกผู้ใช้ แล้วก็เปิดการใช้งาน ถ้าเรากลับไปที่หน้าจอแรกนะครับ ที่หน้าจอที่ใส่ password สำหรับการใช้งานจะเห็นว่ามีผู้ใช้งานอยู่ และมีส่วนที่เพิ่มเติมคือ ปุ่มบันทึกเวลาเข้าออก ผู้ใช้คนที่หนึ่งแอดมินนะครับ กดลงเวลาเข้า จะเห็นว่าการลงเวลาเข้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่จะเข้าไปใช้งานหน้าจอขายนะครับถ้าเกิดว่ามีพนักงานคนที่สองเข้ามาเช่นเป็นแคชเชียร์ก็มาลงเวลาเข้าเช่นกัน เข้างานสำเร็จนะครับ จากนั้นแคชเชียร์ก็คือเข้าไปเริ่มทำการขายของ โดยการใส่ password ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ แคชเชียร์ดำเนินการขายของตามปกติกรณีแคชเชียร์ออกจากงานนะครับ ก็มากดลงเวลาออกสำเร็จนะครับ ตัวข้อมูลนะครับ การบันทึกเวลาเข้าออกเนี่ยจะยังไม่ถูกส่งขึ้นมาทันทีนะครับ แอดมินเข้ามานะครับ กดซิงค์ข้อมูลนะครับเพื่อส่งตารางเวลานะครับ การเข้าออกงานประจำวันขึ้นไป สามารถเรียกดูตัวรายงานการเข้าออกงานได้ผ่านหน้าเว็บนะครับ ไปที่หน้าเว็บนะครับ กดเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้ว ไปที่หัวข้อรายงานเลือกรายงานชั่วโมงการทำงาน จะเห็นว่าจะมีเวลาการเข้าออกงานของพนักงานนะครับของทั้งวัน ว่ามีการลงบันทึกเวลาเข้าออกกี่ครั้งนะครับ สามารถส่งออกไฟล์เป็นไฟล์ Excel ได้นะครับ ในกรณีที่เรามีการใช้งานอยู่บนตัว iPad เราสามารถเปิดได้จากตัวโปรแกรม Number นะครับโดยไปที่หัวข้อนะฮะ ดาวน์โหลด ดูรายงานชั่วโมงการทำงานนะฮะ ถ้าเกิดทางร้านค้านะครับมีข้อสงสัยในวิธีการใช้งานนะครับ สามารถติดต่อทาง ทีมงาน Silom POS นะครับ ได้ที่ ไลน์ แอด Silom POS หรือทางเบอร์โทรศัพท์ที่ ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ห้า ขอบคุณครับ